คนแบบต่างจังหวัดนะมากรุงเทพไม่กล้าพูดลาวต้องพูดภาษาไทยอายที่จะบอกว่าตัวเองเป็นลาวคือเรารู้สึกว่าความ proud พวกนี้มันหายไปไหนหมดวะ มันมีสิ่งที่มันโดนกดกันมาตลอดตอนเรามาเรียนก็ถามแบบกินดินเหรอที่บ้านอะไรยังขี่ช้างอยู่ไหมคือมันตลกมากสื่อประเทศนี้มันก็เหี้ยดีเนาะทำให้จนคนเข้าใจว่าคนที่มาจากอีสานอ่ะมันจนมากขนาดนั้น
วันนี้เราอยู่ที่ทองหล่อ 25 ทุกคน เราจะพาทุกคนไปกินลาบ ใครเป็นสายอีสานวันนี้รับรองถึงอีสานแน่นอนแต่อยู่กลางทองหล่อเลย แต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว นี่แขกรับเชิญเราสุดพิเศษอยู่นี่อยู่แล้ว สวัสดีครับพี่ครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
โอ้
คุณหน้าคุณตากันนะครับผม
ใครครับเนี่ย
<laughs> ป้ายลาบเสียบครับผมตอนนี้ร้านลาบเสียบย้ายมาที่ดาดฟ้าอาคารเดอะจิมทอมสันอาร์ตเซ็นเตอร์ครับผมเกษมสันต์ซอย2ครับผม
โอ้ พูดง่ายๆ คือถัดจากหอศิลป์ไปนิดเดียว รสชาติยังเหมือนเดิม
อร่อยกว่าเดิมสิ <laughs>
นี่ พี่ป้ายรู้จักกับร้านนี้เป็นการส่วนตัวยังไงบ้างพี่
ยาวเลยเรื่องนี้ <laughs> รุ่นพี่ที่มหาลัย
อันนี้คือสั้นๆ
รุ่นพี่ที่เอกกันแล้วก็ด้วยความเป็นคนอีสานด้วยกัน
เฮ้ย มาแล้ว
มาแม่
เฮ้ยกำลังนินทาพอดีเลย
โอ้โห
มา สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
<laughs> พี่อีฟทำมาหลายอาชีพมากแต่ตอนนี้ทำอาชีพแบบเป็นเจ้าของร้านอาหารค่ะร้านซาว
นี่หลายอาชีพมากเนี่ยเมื่อก่อนสัก 2-3 อาชีพที่พี่เป็นยังไงมาก่อนบ้าง
ตอนที่ไปกลับไปอยู่บ้านก็คือทำธุรกิจขายรถเกี่ยวข้าวขายรถไถก่อนหน้านั้นก็คือเป็นอาจารย์ในมหาลัยสอนแฟชั่นแต่ว่าเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ประมาณนี้
ร้านซาวเป็นร้านอะไรพี่อีฟ
ที่ซาวลาบ
ซาวลาบ
สาขา3อันแรกก็คืออุบลเนาะซาวเฉยๆอันที่2ก็ซาวอยู่ที่เอกมัยอาหารก็จะคนละอย่าง
ซึ่งซาวลาบเนี่ยทำไมจะต้องลาบอย่างเดียวอ่ะพี่
คือร้านอาหารอยู่บ้านเฮ้าน่ะ
อันนี้เราจะไบลิงกัวนิดนึงนะ
ร้านลาบอ่ะเขาก็แยกออกร้านลาบก็คือร้านลาบส่วนร้านอาหารพื้นบ้านอีสานพื้นบ้านก็คืออาหารอีสานพื้นบ้านแบบร้านยายร้านป้าก็จะเป็นเหมือนร้านซาวที่เอกมัยเหมือนที่อุบลแต่ลาบเนี่ยมันจะเป็นแบบผู้ชายทำงานล้มวัวงานแบบร้านเฉลิมฉลอง
ใช่เพราะว่าร้านลาบถ้าในกรุงเทพอะร้านไหนขายลาบตำส้มตำไม่อร่อยเพราะว่าผู้ชายทำส้มตำไม่อร่อยผู้หญิงทำอร่อยกว่า
ยังไง จริงเหรอพี่
แมนแมน
ใช่ถ้าคุณไปกินลาบร้านส้มตำคุณก็อย่าหวังว่าลาบมันจะอร่อย
ไม่ต้อง expect
ซึ่งไม่ได้ผิดสำหรับเขา
ไม่ได้ผิดความว่าคุณ
แล้วทำไมกรุงเทพมาถึงเอาสองอย่างมารวมไว้ในร้านเดียวกันนะพี่
ว่าคนกรุงเทพไม่ได้กินอาหารอีสานเป็น daily life และไม่ใช่ชีวิตประจำวันขนาดนั้นฉะนั้นคือเขาก็มองว่าอาหารอีสานมันคงรวมๆกันมันเป็นสิ่งเดียวกันเงี้ยแต่ทีนี้แล้วอาหารอีสานมันจะมีที่เป็นชีวิตประจำวันกับเป็นที่เป็นแบบอาหาร
ครับ
celebrate อะอาหารพิธีกรร่มอาหารงานบุญงานบวชอะ
ใช festive หน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ผัวล้มงัว
งานบวช
แต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบวช
อ๋อจะต้องเป็นทางลาบน้ำตกพวกนี้
แบบนี้
คือแต่ก่อนอะเวลางานบุญประจำหมู่บ้านเช่นบุญกฐินรวมบุญผะเหวดและบุญอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าแต่ก่อนวัวตัวหนึ่ง 8,000 เนี่ยแต่เงิน 8,000 ก็ใช่จะหาได้ง่ายๆคือต้องแบบ20 คนอะมา
หารกัน
หารกันมากองกันอะแล้วก็ได้วัวตัวหนึ่ง 8,000 ฉะนั้นทุกอย่างต้องแบ่งให้ได้20 ส่วน
คือในอดีตเนี่ยถ้าเราจะกินลาบกันทีนึงถ้าเราจะเรื่องของวัวเรื่องของอะไรเนี่ยต้องเป็นงานใหญ่แหละ และอะไรทำให้พี่แบบวนมาสู่วงการของอาหารได้พี่
ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดที่พี่ทำโปรเจกต์ฟาวอีสานที่ลงพื้นที่ทำกับชาวบ้านนั่นแหละ คือโปรเจกต์ที่ทำงานร่วมกับดีไซเนอร์อยู่ในพื้นที่หรือลูกศิษย์ที่พี่สอนที่ม.อุบลอะไรอย่างเงี้ยชวนกันมาออกแบบทำงานดีไซน์ช่วยชาวบ้าน
เออ อ่า
พัฒนา product ต่างๆให้มันดีขึ้นให้เขาแบบมีลายที่สวยขึ้นมีสีที่ดีขึ้นแบบมันทันสมัยขึ้นให้มันอยู่ในยุคปัจจุบันได้
แล้วจากอันนั้นมาเป็นอาหารได้ไงพี่
ก็จากที่มันขายมันไม่มีที่ขายของมันไม่มีที่จะไปมันโควิดมันไม่รู้ยังไงแล้วเด็กๆในทีมก็แบบอาจารย์ต้องหยุดแล้วเราลองมาทำอะไรที่มันขายได้เลยไหมเพราะเราต้องการเงินมาต่อ
อ่า เพราะตอนนั้นเนี่ยโหเวลามา
เลย
intense มากนะ
ใช่ใช่แบบเฮ้ยเราจะอยู่ได้ยังไงวะเราคนเรามันเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็โหวตทำอาหารเลยค่ะแต่ฟาวอีสานก็เป็นซาวอีสาน
อ่า
แล้วก็ต้องสวัสดีเป็นภาษาลาวนะจ๊ะ
มามา
คุณจะได้เริ่มได้กลิ่นเพี้ยเริ่มได้กลิ่นเนื้อวัวแล้ว
พี่กุ้ง
สวัสดีครับพี่กุ้ง
รุ่นหนึ่ง
นี่
จากซาวอุบล
บรรยากาศร้านเนี่ยเหมือนครัวต่างประเทศเลยนะ
คุณฟัง ambient ของเสียงซะก่อน
Ambient
คุณฟัง sound ambient ซะก่อนเอาซอยจุเลย
ซอยจุ
เริ่มกับซอยจุเลยครับ
คุณรู้ไหมว่าซอยจุคือตัวตัดสินว่าเนื้อสดไม่สด
ซึ่งแล้วร้านแบบเนี้ยแน่นอนเราต้องมีระบบเนาะเราทำยังไงให้เนื้อมันสด
ใช่ ใช้
แวคคัมก่อน
vacuum
อ่า
แล้วก็เก็บในตู้เย็นในอุณหภูมิที่ถูกต้อง
อ่า ก็คือแวคคูมเนี่ยไม่ให้อากาศมันเข้า
ใช่
แล้วก็เก็บคงอุณหภูมิไว้ในที่ที่มันจะไม่เน่าเนาะ
ใช่ ใช่
ผมรู้สึกว่าการเฮ็ดแบบนี้มันความนัวเนื้อมันจะเพิ่มขึ้นผมเคยลองบ้างแล้วกันเผ็ดก้อยบักนาวนี่คือแบบแทบไม่ต้องใส่ไม่ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยแต่มีแค่บักนาวกับน้ำปลาจบเลยกันเป็นเนี่ยแบบเนี้ยลองเบิ่ง
แมน บ่ต้องขันเลย
แมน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 
EP นี้นะใครเป็นคนอีสานฟังสบาย ซึ่งซอยจุเนี่ยพี่ฝ้ายเขามีระบุส่วนไหมเวลาเขาจะกิน
ถ้าแถวบ้านผมนะไม่พูดว่าทั่วไปนะแต่ชอบกินแถวสะโพกแถวน่องแถวขาลูกมะพร้าวจะดีสุดแต่ก็อยู่ในส่วนขาส่วนสะโพกนี่แหละ
อ่า ครับ อ่า ซึ่งอันนี้คือส่วน
สะโพก
สะโพกก็คือลูกมะพร้าวที่บอกเมื่อกี้แหละถูกไหม
สะโพก โซน
ใกล้ๆกัน
และอีกสองส่วนคืออะไรครับ
นะคะ
อันนี้อีสานเรียก30กีบ
30 กีบ
ศัพท์ทางการคือ30กีบด้วยผ้าคีริ้วเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะเหนียวมากผมยังงงว่าแบบในกรุงเทพเรียกผ้าคีริ้วกันทำไมอันนี้คือ30กีบ
อันนั้นคือตับถูกไหมฮะ
ตับหวานแห้ง
ตับดีๆมากแต่ซอยจุมันก็เพิ่งมาดังในกรุงเทพเมื่อไม่นานนี้นะผมมาเรียนที่กรุงเทพปี
เออ
2546 47 ไม่มีในเมนูเลย
ครับ อ๋อไม่มีเลย
ต้องเป็นร้านที่มีร้านที่รู้จักกันเท่านั้น
ต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวนี้คนทำขายเยอะแต่ที่มันถึงมาตรฐานหรือแบบ
ใช่ใช่ใช่
ได้จริงน้อยมากนะเราเห็นชัดเจนว่าเขามีตู้มีการชิลมีระบบจัดการที่มันอย่างดีจริงๆซึ่งซาวนะวันนั้นที่เริ่มต้นเนี่ยโอ้โหมันหรูหราสวยงามเหมือนวันนี้ไหม
มันเหมือนเดิมเลยภาพเดียวกันเลยคือมันเป็นภาพนี้แต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ด้วยเราอาจจะทำ
อืม
design thinking ด้วยอะไรเงี้ยกับทีมภาพมันเลยชัดอย่างเวลาเราทำกับทีมเราก็จะเขียนเลยว่าอาหารที่กินที่บ้านอาหารที่มันสาบสูญแล้วอาหารที่มันหายาก
ครับ อ่า เออ
อยู่ฝั่งหนึ่งให้เขาเขียนแล้วก็อาหารที่เขามีขายอาหารอีสานที่เขาขายตอนเนี้ยในท้องตลาดมีอะไรบ้างให้เขาทำกันออกมาแต่ทุกคนก็คิดว่าเราจะทำกระดานฝั่งที่
เออ คนขายกันอยู่แล้วเออ
คนขายแต่ไม่เราทำฝั่งนี้ทุกคนก็งงเฮ้ย
เออ
แล้วก็ใส่ดีไซน์เข้าไปเนี่ยเราจะต่างจากคนอื่นเราไม่ขายเหมือนคนอื่นเรากินแบบไหนเราขายแบบนั้นเพราะเราอยากขายเรื่องวัฒนธรรมไม่ใช่หรอแล้วเราจะทำยังไงวัฒนธรรมเราอะให้มันอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ได้เหมือนกันกับดีไซน์ product ที่พี่ทำอยู่กับทีมทุกคนก็อ๋อเข้าใจแล้วก็คือเอาสิ่งใหม่ไปเจอกับสิ่งเก่าอะไรที่ของเก่าดีเราเก็บไว้อะไรที่ของใหม่ดีเราก็เอามาใช้คือมันเป็นเรื่องแบบผสมผสานแหละเพื่อทำให้ของเก่ามันยังอยู่ได้โดยที่มันไม่หายสาบสูญไป
ซึ่งณวันนั้นอะจริงๆพี่เรามีเดาไหมว่าแบบของที่มันเก่าไปแล้วของที่มันเก่าแก่มันจะแบบคนจะไม่เปิดรับอะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเดาแต่ว่าคิดว่าทำยังไงให้คนอยากถ่ายรูปทำยังไงให้คนเห็นแล้วว้าวเพราะมันต้องเป็นสิ่งใหม่ที่มันไม่มีอยู่แต่รสชาตินั้นกินเข้าไปแล้วแบบต้องนึกถึงอะไรที่แบบยายทำแม่ทำไม่เคยกินรสนี้นานมากเราคิดว่าหน้าตามันต้องอยู่ในยุคในสมัยในปัจจุบันมากๆแต่รสชาติมันต้องเป็นแบบ authentic อะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีเดาไหมมันไม่รู้อ่ะเราไม่เคยมีเดาเวลาเราทำอะไรเราทำเลยอ่ะไม่ได้ก็ไปทางอื่นก็อย่างที่บอกว่าซาวก็เหมือนเป็นสมมติฐานหนึ่งของเราว่าอาหารอีสานอ่ะมันจะสามารถไปอีก step หนึ่งได้ไหมที่ไม่ต้องทำแบบแค่ที่คนอื่นเขาทำกันอยู่เราอยากให้ราคา ของวัฒนธรรมของเราให้มันมีราคาให้มันมี value แบบที่เราให้ value เขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรามากรุงเทพเราก็คิดถึงอาหารเรามากแล้วทำไมที่มันมีขายอยู่มันไม่เป็นอย่างที่เราเคยกินวะทำไมต้องมา compromise ให้คนกรุงเทพด้วยเข้าใจขายแต่ถ้าเกิดว่าของเราดีอะขายแบบของเราดีสิแบบภูมิใจให้ขายเขาก็มีลิ้นเขารู้ว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยก็ experience ไปคนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบ
แต่ก่อนกิน ซอยจูนี่อายเด้คนก็แบบ
อย่าเขาว่าเป็นคนป่าเนาะ
พวกเรากินดิบเด้
พวกเรากินดิบคนป่าตับก่อนเนื้อหมูแย่ง
ต้องเต็มคำครับ
เรื่องเป็นไงพี่
หวาน
ต้มเองเลย
ดีแท้นี่ไม่ขมปี๊ดมากมันจะขมนวลๆแล้วก็ไม่กลิ่นหอมอีกแบบนึง
มันนวลๆเนาะ อันนี้คือสำหรับอะไรพี่
มันกินเคียง
พวกหมักลิ้นใหม่พวกนี้
กินกับหมักลิ้นปลาครับ
หมักลิ้นใหม่
มันก็จะเพิ่มกลิ่นเข้าไปเนาะ
เดี๋ยวหมักลิ้นใหม่แล้ว
แบบนี้ถือว่าผ่านไหมครับพี่ฝ้ายจาก
ผ่านมากผ่านมากเนื้อดีแต่หมายความว่าไอ้ความเลือดมันจะไม่ค่อยมีแล้ว
เพราะว่ามันก็ถูกดูดเข้าไป
ใช่แต่ถ้าถามว่าความสด texture นี่ยังแบบเนียนกิ๊ก
ยังเด้งอยู่เพราะว่าเงี้ยลองไปคือ texture ของมันอะเด้งแบบ
ใช่
ดูสดแบบสดมากเลยนะพี่
ผมไม่แน่ใจว่าในว่าทำในไทยเนี่ยมีเขาเจออื่นที่กินชอบกินของขมไหม
ทำไมมันต้องขมขนาดนั้นเลยพี่อาหารอีสานทำไมต้องมีรสชาติขมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่ความขมเนี่ยมันถ้าเป็นผมนะผมคิดเองนะว่าถ้าเราเจอขมชีวิตเราก็จะเจอหวาน
โอ้ยสตรอเบอรี่
ไม่จริงๆไอ้ความขมเนี่ยมันจะไปขับความหวานของตับเอาลอง
After taste after taste
ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูสิถ้าเกิดไม่แถวขม
จริงนะเพราะเมื่อกี้พอจิ้มขมเข้าไปอ่ะมันก็จะมีความจุยซี่อะไรบางอย่างที่มันขับความหวานออกมานะ นอกจากอาหารแล้วเหมือนสิ่งที่พี่อีฟทำมาตลอดมันคือเรื่องของมนุษย์ด้วยคนด้วยอันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่
เรื่องของที่เราเป็นครูเนาะก็จะมีความเป็นครูสูงที่แบบยิ่งตอนกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
แล้วไปสอนที่มหาลัยที่ม.อุบลอะเด็กอะ ไม่ได้รู้สึกว่าของรอบบ้านดีเลยโห แล้วมันจะไปยังไงวะเช่นบอกว่าแบบ
สักเคสหนึ่ง
ให้หาแรงบันดาลใจจากของรอบตัวคือเขาไม่สามารถคิดได้เลยว่าอย่าง
อะไรส่งแรงบันดาลใจให้เขาได้
แบบข้างๆบ้านคุณยายหรือกระเทียมที่คุณยายปลูกหรือ
เออ
ผักที่คุณยายปลูกอะไรเขาไม่ได้เลยเขาแบบคิดอย่างอื่นไปเลยไปแบบไกลมากแล้วก็อยากมาอยู่กรุงเทพ
อืม เออ
ถามว่าอยากทำอะไรก็คืออยากมากรุงเทพหมดอยากเป็นดีไซเนอร์อยากเป็นสไตลิสต์ก็อยากอยู่กรุงเทพทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบอยากกลับไปอยู่บ้านตอนแรกแต่พอกลับไปอยู่แล้วเรารู้สึกว่าโหนี่มันสวรรค์เลยแหละที่เราดีใจจังที่เราได้กลับมาอยู่บ้านแล้วเราได้เห็นของดีๆในแบบที่ตอนแรกเราก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยพอเห็นปุ๊บก็อยากให้คนอื่นเห็นตามจะทำยังไงให้ลูกศิษย์เห็นว่าแบบสิ่งที่เรามีมันดีเราก็เลยพยายามคิดอะไรที่มันใกล้ๆตัวเราก็รู้สึกว่าถ้าอาหารอีสานมันถูกยอมรับแบบแทบจะทุกซอยอะในกรุงเทพในแทบจะทั้งประเทศไทยอะ
อืม อืม ต้องมีอยู่ เออ
มีทุกที่แต่ทำไมไม่มีใครทำในแบบที่มันเทียบเท่ากับร้านอาหารอิตาเลียนได้ร้านอาหารญี่ปุ่นได้ทำไมมันอยู่แค่นั้นน่ะมันต้องได้มากกว่านั้นสิอะไรเงี้ยก็บอกทุกคนนั่งในทีมอยู่แล้วว่าเราไปอีก
อืม
step หนึ่งนะ
อืม
อย่ามองว่าเป็นร้านเพิงนะอย่าคิดว่าเป็นร้านส้มตำแบบนั้นอย่าคิดว่าเป็นอาหารอีสานแบบนี้ให้มองภาพใหม่เราคือ
เออ
restaurant ที่มันแบบเสิร์ฟแบบ proper เนาะสะอาดสะอาดมาแล้วกินแล้วสบายใจในบรรยากาศที่ดีสวยงามมีดีไซน์
เออ มาตอนนี้เราอยู่ที่ซาวเฉยๆใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันเป็นสาขาที่2ก็เลยเป็นซาวเอกมัยเมื่อเปิดมาก็คือเจอ Natural Wine ก่อ่น
นี นี่คืออาหารเครื่องหลักของอาหารอีสานเลย อันนี้ผมขอชวนคุยก่อนเลย
<laughs> แบบ
ไวน์กับอาหารอีสานนี่มันเข้าจริงๆกันเหรอพี่
ข้าวก็มันก็เป็นเครื่องดื่มที่มัน natural wine มันเปรี้ยวเนาะมันก็แบบล้างแบบอาหารอีสานได้ดีกินคู่กันได้ดีอะเวลาที่แบบ
เออ อ่า อ่า
กินเข้าไปอย่างกินปลาร้าเข้าไปแล้วเจอแบบ natural wine เข้าไปสักแก้วหนึ่งก็โอ้ดีจัง สวัสดีครับ
ปกติเสียงเงียบแบบนี้ไหมเนี่ย
ดูเยี่ยมมากเลยอะ
<laughs> อย่างพนักงานที่นี่นี่มาจากไหนกันบ้างพี่อีฟ
ส่วนมากก็อุบลศรีสะเกษค่ะ
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องส้มตำ
มีวิธีการเลือกพนักงานมาทำงานที่นี่ยังไงบ้าง
ไม่มีอะไรมากค่ะใครอยากทำงานก็มาเลย
เห็นบอกพี่บอกว่าการทำร้านซาวเนี่ยไม่ใช่แค่การทำโปรเจกต์อาหารอย่างเดียว
เราว่ามันเป็นเรื่องคนที่แบบเหมือนคนอีสานอะถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพเราว่าหลายร้านอาหารก็คือมีแต่คนอีสานแหละที่อยู่ในแม้ทั้งร้านญี่ปุ่นอาหารไทยฝรั่ง
ครับ อ่า อ่า อ๋อคนอีสานเนี่ยไปทำงานอยู่ทั่วไปหมด
ใช่อยู่ทั่วไปหมดดังนั้นพี่แค่รู้สึกว่ามันไม่มีร้านอาหารอีสานบอกว่าใช้คนอีสานมาทำงาน
เออ อ่าแท้ๆจริงๆที่รู้รสชาติจริงๆอ่า
เลยแล้วก็แบบแท้ๆแล้วก็แบบ ใช่แล้วก็แบบพัฒนา skill เขาไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟ
เออ
แต่แบบเราเชื่อว่าคนมันเรียนรู้ได้คนอีสานก็เป็นอะไรก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละมันก็เหมือนคนชาติพันธุ์อื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอกาสอาจจะน้อยกว่าถ้าเราเป็นพื้นที่ที่แบบมีโอกาสให้คนที่แบบอยากได้โอกาสนั้นก็เข้ามาเราพร้อมสอน
อืม เออ เออ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คแจ๊คเป็นคนที่ไหนนะลูกเป็นคนที่ไหนก่อน ยโสมานี่เขาก็แพ็ค
ปกติในครัวนี่พูดกลางหรือว่าลาว
บอกเล่าเขาก็จะแรปไว้แบบ
<laughs> โอ้นี่เป็นคลังวัตถุดิบเลยนะแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นเลยนะ
จ้ะ แล้วก็เอากระเจี๊ยบมาจากตลาดก็ให้เขาส่งมาให้
อ๋อนี่คือกระเจี๊ยบจริงๆเลย
ใช่กระเจี๊ยบสด
นี่คือเราขายในร้านด้วยถูกไหมครับ
ใช่มีน้ำกระเจี๊ยบกับเอากระเจี๊ยบไปดองเหล้าเอ้พวกผักก็ผักติ้วก็สาระแหน่
อันนี้คือจากอีสานแท้ๆ
ใช่สาระแหน่บ้าน
เออแต่นี้มาดู
ไม่ใช่สาระแหน่โอ้ยขะแยง
เฮ้ยหอมเราสต็อกของยังไงพี่อีฟถ้ามาจากอีสาน
ก็ คำนวณวันจำนวนในการใช้น้องก็จะคำนวณมาให้นะ
มีวัตถุดิบแปลกๆไหมพี่อีฟที่แบบที่ไม่ค่อยมีขายในร้านอาหารอีสาน
ก็ไม่ค่อยมีทำขายนะผัดบวบงู
ฮะ
แบบเป็นบวบแบบเป็นแบบมันจะเหมือนงูเยอะแบบคดๆหน่อยมากินกับลาบแต่ว่าพี่ก็มาผัดใส่ไข่กินด้วยพี่ชอบกินอันนี้เป็น
อ่า
frozen โอ้ยหนาว
<laughs> อันนี้ frozen กว่าเดิมอีก
เฮ้ย อันนี้ตลกมากเว้ยอันนี้ลูกค้ามาให้บ้านเขามีต้นมะกอกคือเราอ่ะเหมือนจะได้ของแบบบ้านๆจากลูกค้าที่มากินด้วยนะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรพี่
ห้องตำของตำส่ง
<laughs>
มีปลาร้าก็เลยได้กินปลาร้ากินกะปิคั่ว
อ๋อ อันนี้คือหัวใจหลักของร้านเลยไหม
ใช่จริงๆเราชอบกินแค่ส้มตำเว้ยอาหารที่แบบให้เลือกแบบแค่จานเดียวใน
ส่วนตัวเราอะนะ เออ
โลกนี้ถ้าแบบต้องเลือกหนึ่งจานคือส้มตำเท่านั้น
ต้องเป็นตำแบบไหนถ้าเป็นแบบสไตล์พี่
ตำลาวเท่านั้นเราไม่รู้จักตำไทยเลยเอาจริงเราไม่เข้าใจด้วยที่คนกินตำไทย
ล่ะ ตำลาวกับตำไทยต่างกันยังไงอะ
มันหวาน ตำไทยก็ตำใส่น้ำตาลอ่ะมันหวานอ่ะ
แต่น้ำตาลปี๊บ
แต่น้ำตาลปี๊บเรางงเรารู้สึกมันเป็นของหวานอ่ะมันไม่ใช่ส้มตำอ่ะส้มตำมันคือตำส้มส้มมันคือรสเปรี้ยวอ่ะ
แบบ ก็เลยจะต้องไปทางนั้น
อย่างตำไทยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เป็นคนชิมแต่ตอนทำสูตรเราก็จะทำขึ้นมาแล้วให้คนอื่นชิมเพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่านี่อร่อยหรือเปล่าเพราะสำหรับเราเราแบบเราตกใจทุกครั้งที่กิน
อ่า <laughs>
แต่ตำลาวเราสามารถบอกได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำได้ต้องกินตำลาว
ใช่คือปลาร้ามันเราเข้าใจนะคนกรุงเทพจะกลัวแบบตำลาวตำปลาร้าอะไรเงี้ยแบบปลาร้ามันเหม็น
เออ
คือมันก็เหมือนแบบมันเป็นเรื่องเวลาในการหมักอะถ้าแบบหมักถึงหมักถูกต้องแบบเวลามันได้มันก็ไม่เหม็นมันก็จะหอมแบบที่ตำเหมือนที่ปลาร้าที่นี่แหละ
เออ อ่า
ตัวหลักเลย
<laughs> โอ้
ว่าเทแค่เราก็กรองละ
มีเป็นตอนๆด้วยไหมอันนี้
อันนี้กรองตอนๆออกเพราะว่าลูกค้าที่นี่เขากลัวตักเข้าไปแล้วก็ต้องตัก
ต้อง
request ได้ว่าขอตอนน้ำเด้อสิตักตอนค่ะอันนี้เป็นกะปิคั่วกะปิคั่วกับใส่กับน้ำตาลตาลซอส
เออ ก็ ไปไว้ทำอะไรครับกะปิปรุงรส
เหมือนแบบปรุงกับพวกตำผลไม้ก็จะใส่กะปิไว้หน่อยนึง
เอาคนอีสานเนี่ยเขาใช้กะปิในการตำส้มตำด้วยเหรอ
ไม่หรอกก็คือมาทำตอนแบบตอนทำขายนี่แหละเพื่อให้แบบเขากินง่ายขึ้นนี่ก็น้ำตำไทย
อ๋อ แล้วส่วนตัวพี่อีฟเองล่ะก็เป็นคนอีสานคนหนึ่งเนาะแต่ทำไมเราถึงแบบอยากจะลุกขึ้นมาที่จะผลักดันมันนะพี่
มันก็เกิดจากคนรอบตัวแหละที่มันตลกตรงที่แบบทุกคนมีการศึกษาดีเพราะเป็นคนแบบต่างจังหวัดนะมากรุงเทพไม่กล้าพูดลาวเข้ากรุงเทพต้องพูดภาษาไทยอายที่จะบอกว่าตัวเองเป็นลาวอายที่จะบอกว่าตัวเองพูดลาวคือเรารู้สึกว่าความ
เออ เออ
proud พวกนี้มันหายไปไหนหมดวะแต่บ้านเราพูดลาวแล้วดังนั้นเราพูดลาวตลอดเป็นเรื่องปกติแต่พอเห็นคนข้างๆแล้วแบบโอ้ยอย่างนี้มันโดนกินไปเรื่อยๆแน่เลย
เออ
หลานเราก็เริ่มไม่พูดลาวละแม้กระทั่งพี่ชายเราก็พู พูดไทยกับลูกคือมึงตลกมากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราพอพูดลาวกับหลานหลานก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยคือมันโอ้ยอย่างงี้มันน่าจะหายไปเรื่อยๆแล้วแบบมันไม่มีความ proud อะไรเกี่ยวกับบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ใกล้ตัวเราก่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่มันโดนกดกันมาตลอดอย่างแบบตอนเรามาเรียนเขาก็ถามแบบกินดินเหรอที่บ้านอะไรเงี้ยขี่ช้างอยู่ไหมคือมันตลกมากแล้วก็แบบสื่อประเทศนี้มันก็เหี้ยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำให้จนคนเข้าใจว่าคนที่มาจากอีสานน่ะมันจนมากขนาดนั้นแต่สำหรับเราบ้านเราไม่เคยจนเลยอะไรอย่างเงี้ยถามปอยฝ้ายดูก็ได้ปอยฝ้ายไปบ้านเราครั้งแรกไปกินอ่ะปอยฝ้ายยังตกใจเลยว่าแบบบ้านพี่เสิร์ฟอาหารแบบนี้บ้านเจ้าเสิร์ฟแบบนี้เลยบอก มันสวยมันแบบมันประดิษฐ์คือเราแม่เราเป็นครูคหกรรมอาหารมันก็จะแบบ
ประณีต
ประณีตหน่อยแต่ก็รสชาติอีสานปอยฝ้ายบอกว่ายังจำอยู่ทุกวันนี้เลยว่าแบบอาหารบ้านเจ้าคืองามไปเลยก็มันพอเราทำร้านอาหารมันก็บอกไม่แปลกใจเลยที่มันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแต่คนอื่นก็อาจจะคิดว่ามันไม่จริงหรือเปล่าคือเราก็จะต้องแบบร้านแบบมันจะใช่รสจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าก็มากินเดี๋ยวก็รู้อะไรเงี้ยใช้ลิ้นกินอย่าใช้สมองกินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันกับแบบหลายๆเมนูที่มันดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วกินเข้าไปแล้วแบบตกใจว่าแบบมันอร่อยเนี่ยมันไม่เหมือนอันนี้เลยไม่เหมือนที่คิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไรครับพี่
จังโก้เนื้อก็เนื้อผัดแหละแต่ว่าใส่กะเพราด้วย
ดูเผินๆเหมือนผัดกะเพราเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่ามันก็มีข้าวคั่ว
มีข้าวคั่วเลยนะ
มันคือเนื้อคั่ว
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
มีต้นหอมมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่กะเพราแท้ๆไง
พี่ฝ้ายเคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยกินครับ
หอมอ่ะ
ดี
มันก็ขมน้ำมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้แบบกะเพราทีเดียวอ่ะ
มันมีความลาบเหมือนกันนะ
มัน complex มากอันนี้เราชอบมาก
มันเป็นเหมือนแบบถ้าพูดหลับตากินอ่ะ ไม่รู้สึกถึงผัดกะเพราเลยนะเหมือนผัดคั่วกับพริกแกงบางอย่างอย่างเงี้ยมันก็มีขมๆนำมาก่อนนิดนึงเหมือนลาบอ่ะผมว่าเหมือนลาบมากกว่าเหมือนลาบไปผัดในกระทะให้มันแบบ
ลาบคั่ว
ซึ่งพวกที่เป็นเนื้อเนี่ยคือเป็นแบบของหลักของที่นี่เลยใช่ไหมพี่
เนื้อมีที่นี่มีแบบที่อีสานมีร้านลาบอะไรที่นี่ขายลาบนั้นเช่นอีสานร้านลาบปลาก็ลาบปลาลาบเป็ดก็ขายแต่ลาบเป็ด ลาบเนื้อก็ขายแต่ลาบเนื้อเราก็เลยมีลาบเนื้อปลาเป็ด3ร้านลาบรวมอยู่ในนี้ รวมถึงมีแจ่วฮ้อนด้วย
เฮ้ยแต่แบบเรานั่งอยู่ตรงนี้บรรยากาศทุกอย่างนี่คือเอาจริงถ้าใครบอกว่านัดเพื่อนร้านลาบอ่ะแล้วขับมาเนี่ยเลยนะแต่ว่าวันนี้แบบพี่อีฟแบบเหมือนยกระดับร้านลาบนะมีวงมีไวน์มีเครื่องดื่มเสิร์ฟซึ่งร้านนี่คือเปิดตั้งแต่กลางวันเลยไหมพี่หรือว่า
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
แล้วมาร้านนี้สั่งส้มตำได้ไหมพี่
มีแค่ตำลาวปูนาดองกับตำซาวๆมีส้มตำนิดหน่อยติดไว้
ยังพอมีแต่ถ้ามาร้านลาบนะ ต้องเนื้อเนื้อเท่านั้นเนี่ยซอยจุเอยลาบก้อยนู่นนี่ก้อยมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ก้อยนี่อย่างที่บอกว่าตอนแรกนะทุกคนวันนี้คอนเซปต์เราคือมาร้านลาบก็กินลาบร้านลาบไม่มีส้มตำร้านส้มตำไม่มีลาบซึ่งเขาจะพยายามปรับเนี่ยให้มันเป็นแบบ
แต่ถามว่าร้านลาบบางร้านก็มีตำลาวตำแตงเนาะมีติดไว้เฉย
แต่ว่าไม่ได้ specialist
ไม่ใช่มันจะไม่ได้มีเยอะ
มะกรูดไปน้ำ โตเนี่ยพี่น้อง
เจียมศรีสะเกษกับเจียมน้อย
เป็นไงครับพี่ฉ่ำสดชื่นอย่างก้อยเนี่ยเนื้อที่เอามาทำก้อยกับซอยจุเมื่อกี้ต่างกันยังไงพี่ฝ้าย
ถ้าเป็นผมใช้ส่วนเดียวกัน
และเรื่องระยะเวลาการเก็บหรือความสดล่ะ
ถ้าเก็บตู้ดีกว่าของพี่เขาอยู่ได้นานอ่ะหลายวัน
อย่างในบริบทที่พี่ฝ้ายเคยเล่าให้ฟังว่าอ่ะเราเริ่มต้นเนี่ยคือซอยจุชายโครงก่อนเลยใช่ไหมแล้วก้อยเนี่ยมันคือลำดับไหน
ลองกับซอยจุไอ้ก็
เอามาเอาเหนือมาเห็ดต่อ
ใช่แต่ก้อยคาโครงเนี่ยมันคือเศษเนื้อที่แบบที่มันอยู่ติดโครงอ่ะแล้วค่อยเลาะมาแล้วค่อยแบบมันก็มีเลือดมีเป็นแอ่งในโครงอ่ะ
อ๋อเป็นชิ้นเล็กๆที่มันเหลือๆอยู่ตรงตามโครงต่างๆ
ที่มันสำคัญจริงๆแล้วยิ่งพอทำไปแล้วมันอิ่มในใจก็คือแบบเรื่องคนนี่แบบคือมันไม่เคยมีความเท่าเทียมในอีสานอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่เราทำมันคือเรื่องความเท่าเทียมมากๆอยู่ใน mission ของเราเลยพนักงานที่เข้ามาคนก็ถามว่าเชฟใหญ่คือใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีเชฟใหญ่ทุกคนทำงานร่วมกันแบบ
ทุกคนผ่านลิ้นอีสานมาเหมือนกันหมด
ใช่ก็คือลิ้นอาหารที่ทุกคนกินแล้วก็มากินพร้อมกันว่าสูตรเนี้ยที่เราทำด้วยกันเนี่ยชอบไหมทุกคนชอบไหมมันใช่รสที่เรากินกันหรือเปล่า
พี่คิดว่าจริงๆแล้วความอีสานสำคัญยังไงกับตัวพี่
ก็มันเป็นเราเนี่ยเราก็ง่ายหัวเราะสนุกแล้วก็ไม่ค่อยเครียดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนหลังชนฝาทุกวันที่ไม่รู้เมื่อไหร่จะตายก็ใส่เต็มไปก่อนอะลองทำเลยสำหรับเราเราว่ามันเป็นเลือดนักสู้ที่แบบอยู่ในเราแล้วก็มันเป็นข้อดีนะที่มันเห็นคนจนเยอะๆแล้วเรามีโอกาสเราก็อยากจะแบบเอาโอกาสนั้นมาให้คนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะเราก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ตอนที่เราแบบขึ้นมาก็ได้โอกาสดีๆเรารู้สึกว่าโอกาสมันสำคัญมากสำหรับคนอีสานที่นี่ก็จะเป็นเหมือนโอกาสเหมือนกันที่ให้คนแบบมาเรียนรู้อยากเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอมาสิสอนให้อยากทำครัวเหรอเหมือนช่างทำบ้านหลังนี้เสร็จบอกความฝันคืออยากเป็นกุ๊กมาสิ
ต่อเลย
ต่อเลยอย่างยุคแรกที่เปิดร้านที่อุบลก็คือมีคนอ่านหนังสือไม่ได้เราทำสูตรด้วยรูปภาพให้ก็แค่ดูจากรูปเอาก็ทำตามนั้นคือทุกอย่างมันด้วยความเป็นครูแหละมันก็แบบมันสอนได้หมดอะทุกคนมันเรียนได้หมดอยู่ที่ว่าอยากรู้มากแค่ไหนแล้วว่ามันเป็นเรื่องนั่นแหละพัฒนา
นะครับพี่ฝ้ายวันนี้
แซ่บป่ะ
ดูจากสีหน้าแล้วก็การพูดน้อยของผมปกติผมพูดมากนะ
แบบมันคืออยู่เพื่อนเนาะ
แม่มันได้บรรยากาศแบบบ้านๆ
เหมือนอยู่บ้านนะ
ใช
ใช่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 
่
เรียกว่าวันนี้ใครแบบคิดถึงอีสานนะหรือเป็นคนอีสานมานี่ทองหล่อ25นะ
ห้องไห่แท้
ร้านนั่งกินดื่มได้
ใช่
มีมากมายเต็มไปหมดแล้วก็อย่างที่เราเห็นไปที่นี่มี natural wine กันพี่ใครอยากลองว่าอาหารอีสาน
มี
pairing กับไวน์เป็นไง
มีค็อกเทลด้วย
นี่ข้างหลังเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แนะนำให้เราวันนี้ขอบคุณพี่ฝ้ายมากครับแล้วก็พี่อีฟด้วยครับที่แบบ
ขอบคุณอร่อย
แหมต้อนรับเราอย่างดี
ขอบคุณ Sauce ครับวันนี้ที่พาผมมากิน
ใครเป็นแฟนคลับพี่ฝ้ายนะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไม่แน่อนาคตเราอาจจะมีรายการอะไรบางอย่างร่วมกัน
อืม
รอติดตามชมแล้วก็ร้านใหม่พี่ฝ้ายฝากร้านใหม่อีกทีนึงครับพี่
ลาบเสียบครับ ตอนนี้มีอยู่ที่เดียวคือดาดฟ้าตึกที่มาสอนดาเซ็นเตอร์ครับเกษมสันต์ซอย2ครับแค่นี้ก่อนพอมากินวันนี้เรามาซาวลาบกินลาบก่อน enjoy กับลาบก่อน
<laughs> เอกมัย
ซอย10แยก6
แล้วก็ทองหล่อซอย25เนาะ
25
ฝากด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ